มาทะเลค่ะ นี่เลยค่ะเมื่อคืนนะคะ ดื่มไปแล้ว1ซองกับเพอร์พีชแต่ว่าวันนี้ค่ะ จะลองตัวนี้เลย ของแถมจาก Pananchita เพอร์พีชนะคะ เป็นเจลลี่ตัวนี้ยังไม่ได้ลองวันนั้นน่ะ คุณหน่อย Pananchita แจกนะคะให้ธัญญาให้พี่เอกกี้แล้วก็ให้คุณอ้น แต่ว่าเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าจะมาทะเลอยากมาลองทานที่ทะเล นี่เลยกับเจลลี่คุณ นี่ คุณอ้นบอกว่า work มาก work มากจริงๆ คือถ่ายท้องอะ่ะ เหมือนกับตัวชงดื่มเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองนะวันนี้ รสชาติดีมาก จริงๆ มันแบบ เป็นเจลลี่พีชอะ นี่คุณคะ